เลือกยังไงอะคะครู
ก็ไม่ง่ายนะคะก็ก็ทุกวันก็ให้คะแนนติดลบบ้างอะไรบ้างคือให้คะแนนตัวเองไปเรื่อยๆว่าเอาอีกแล้วหรือมองเห็นอารมณ์เพราะบางทีเราต้องตอบคำถามเดิมประมาณยี่สิบครั้ง
อืม ค่ะ
นะคะถามว่า
อืม
หลานทานข้าวยังไม่กลับมาเหรอหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือบางทีแม่จะบอกว่าไม่ได้ทานข้าวทานเสร็จไปเดี๋ยวนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้ทานหรือจำไม่ได้ว่าเป็นเช้าสายบ่ายเย็น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันซ้ำไปซ้ำมาจนเราเนี่ยต้องเริ่มสังเกตเลยว่าอุณหภูมิหรือเสียงน้ำเสียงของเราเริ่มเปลี่ยนเวลาที่ตอบเพราะมันมันไม่มีใครที่จะอดทนได้เยอะนะคะแต่เราก็นึกขึ้นได้แบบบางทีก็ต้องต้องใช้วิธีเมื่อกี้อัพถามว่าเออทำยังไงว่าใช้วิธีว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราคุณแม่เนี่ยป่วยแล้วยังอุตส่าห์ใช้ร่างกาย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
คือใช้วิธีรู้คุณนะคะ
ค่ะ
ว่าอุตส่าห์ใช้ร่างกายซึ่งซึ่งก็ความทรงจำก็เหลือน้อยมากแล้วเนี่ยเป็นเหมือนครูที่จะสอนเราให้เราฝึกจิตใจฝึกดูอารมณ์ตัวเองฝึกดูจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ได้ความซาบซึ้งกลับมา
อืม ค่ะ อื
ได้รู้สึกว่าเออนะก็ยังยังอย่างเงี้ยค่ะแทนที่เราจะไปจดจ่ออยู่ว่าโอ๊ยตายแล้วเราไม่ไหวแล้วรับไม่ได้นะคะบางทีก็เรียกหาทั้งวันหรือไม่นอนทั้งคืนไม่นอนติดกันทั้งวันทั้งคืนก็มี
ม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
อาการมันจะต่างๆนานาหรือบางทีกลัวอะไรก็ไม่ทราบ
ค่ะ
ค่ะก็ต้องกอดเอาไว้
อืมเรื่องยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าตัวเราเองก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะคะในการที่ตัวเราก็ต้องต่อสู้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
กับสิ่งที่เราเป็นอยู่เหมือนกัน
การที่ดูแลคนไข้สมองเสื่อมเนี่ยค่ะตอนนี้ครูถึงได้รณรงค์เรื่องความตระหนักรู้เรื่องเรื่องโรคสมองเสื่อมคือคนที่ยากเนี่ยไม่ใช่ผู้ป่วยเพราะผู้ป่วยความจำไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ลืมนะคะแต่ผู้ดูแลสิคะยาก ก็เลยสมาคมเนี่ยก็ชื่อสมาคมผู้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ป่วยเองจำไม่ได้หรอกค่ะคุณแม่เนี่ยมาร้องไห้ว่าแปรงสีฟันหายแล้วต้องให้จัดการให้หรือบางทีหูแว่วหรือกลัวอะไรเนี่ยนะคะเอ่อหรือเพื่อนบ้านจะขู่ฆ่าอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
หรือบางทีคุณแม่อยู่ๆนั่งคุยกันคุณแม่คุยกับใครก็ไม่ทราบ
ค่ะ
พี่เลี้ยงก็กลัวกันใหญ่ ผู้ดูแลก็ฝันหนีดีฟอร์เหมือนกันนะคะอยู่ๆก็หันไปคุยอะไรเงี้ยมันจะมีมันไม่ง่ายที่จะเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อม
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะคะแต่ว่ามันมีการป้องกันหรือการที่ถ้าเรารับรู้แต่เร็วแต่แรกเนี่ยเพราะไม่งั้นทุกคนก็จะรู้สึกว่าคนแก่ก็ขี้ลืม
ค่ะ
ก็เท่านั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแต่ถ้ามันมีมากขึ้นคือหลงลืมเฉยๆกับอัลไซเมอร์ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าได้คุณหมอที่วิเศษมากก็เลยปาวารณาตัวกับคุณหมอไว้ว่ายังไงก็จะจะจะขอรับใช้นะคะก็ก็หนังสือเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งบันทึกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะนำรายได้เข้าไปหรือสร้างความตระหนักรู้คือเป็นเหมือนกลไกที่จะได้พูดเรื่องนี้กับกับในวงกว้างขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตเราได้ด้วยนะคะครูคะเพราะบางบางทีเนี่ยอย่างตัวเองเนี่ยคนรอบข้างเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่หรือผู้สูงอายุที่ลืมอะค่ะคนรอบข้างที่เราบอกอะไรไป ครั้งเดียวสองครั้งสามครั้งก็ก็ลืมแล้วเราก็หงุดหงิดแล้วทีนี้ถ้าเป็นคนที่เราต้องอยู่ด้วยทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกซ้ำๆแล้วก็ลืม
ค่ะ ค่ะ
คือเราก็ต้องมาดูใจเราเองด้วยเหมือนกันนะคะ
ค่ะต้องดูตัวเองอะค่ะต้องต้องต้องดูตัวเองแล้วก็ให้คะแนนติดลบทุกวัน อันนี้อันนี้เรียนตามตรง
อย่างน้อยก็คือให้ลบน้อยลงในวันรุ่งขึ้นในวันต่อๆไป
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะค่ะแล้วก็ใช้ใช้ร่างกายใช้กอดใช้หอมใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช้เป็นการแสดงความรัก
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ มีอีกจุดหนึ่งนะคะที่ครูเขียนบอกว่าคือในหนังสือเล่มนี้นะคะครูแอ๋วได้บันทึกความในใจส่วนหนึ่งไว้ว่าการจากเป็นระหว่างเราเริ่มขึ้นแล้วใกล้ตัวใกล้ใจแต่ห่างไกลจนเอื้อมไม่ถึงเรื่องราวที่บันทึกไว้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่แม่และฉันยังสื่อสารถึงกันได้ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ใดในโลกฉันมีแม่ยืนหยัดอยู่เบื้องหลังเสมอมานะคะแล้วก็ขอมอบสมุดบันทึกนี้เป็นพิเศษให้แก่แม่ผู้ซึ่งความทรงจำกำลังลบเลือนนะคะ คือ ครูแอ๋วเนี่ยมีบทบาทหน้าที่ หลากหลายหน้าที่มากๆเลยแต่ว่าบันทึกใกล้ใจเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เราได้เห็นว่าครูแอ๋วเนี่ยประสบความสำเร็จหรือมีวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีคุณแม่
ค่ะ
เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะในหลายๆครั้งที่เรามองคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมองข้าม
ค่ะ
ชีวิตที่อยู่ข้างหลังนะคะที่มีหลายๆคนที่ support เราอยู่เป็นอย่างนั้นด้วยใช่ไหมคะครู
ใช่ ค่ะใช่ค่ะค่ะก็ก็ รู้สึกเต็มตื้นนะคะที่ว่าเอ่อ คุณแม่ กำลังจะเลือนหายไปมากเลยเนี่ยนะคะแต่ก็ตอนนี้คุณแม่พยายามพูดด้วยตลอดเวลาแต่ไม่เป็นไม่เป็นคำพูดเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะพูดเรื่องอะไรแต่เราก็โต้ตอบไปเรื่อยๆหรือบางทีนั่งคุยกันก็ถามว่าแอ๋วไปไหน
อืม
แอ๋วอยู่ไหนก็บอกว่านี่แอ๋วก็เหมือนจากความจำเนี่ยจะไปเป็นแอ๋วตอนเด็กตอนเด็กเล็กๆเหมือนถามหาลูกแว
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็ไม่ใช่ ค่ะแต่ก็เรียกหาเราค่ะ
ค่ะ อืมและและสิ่งนี้แหละค่ะที่ครูแอ๋วนะคะได้เรียนรู้ในชีวิตครูแอ๋วเองครูแอ๋วก็นำมาหยิบใช้กับการที่เป็น acting coach แล้วก็ life coach ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ก็ในความสะเทือนใจในในในทุกเรื่องค่ะมันจะมีบทเรียนของมันค่ะที่เราได้เอามาใช้
ค่ะ อืม ที่เราสามารถที่จะหยิบยก
ใช่ค่ะ
มาใช้ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะหนังสือเล่มนี้นะคะครูแอ๋วไม่ได้เขียนบันทึกเท่านั้นนะคะมีบางหน้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นพื้นที่ว่างแบบนี้
ค่ะ
นะคะพื้นที่ว่างที่เกิดขึ้นนี้ครูแอ๋วตั้งใจ ให้ผู้อ่านได้บันทึกอะไร
ค่ะคือคือมีความรู้สึกว่าบันทึกเนี่ยมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ ของการการจดจำของของความทรงจำนะคะแล้วก็ต้องในเรื่องของหนังสือเนี่ยต้องขอบคุณสองสองหน่วยงานที่ทำให้เป็นไปได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือมูลนิธิเอ่อ มูลนิธิสำนักงาน ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะนั่นหนึ่งนะคะแล้วก็แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือทีมงานที่ที่ที่ช่วยทำให้หนังสือเล่มนี้บันทึกเล่มนี้เป็นไปได้ค่ะ
ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ค่ะ อืมบางคนอาจจะไม่เคยเริ่มต้นที่จะบันทึกอะไรเลยค่ะครูคะเริ่มต้นง่ายๆอย่างตัวครูเองเนี่ยเป็นคนที่บันทึกเรื่องราวต่างๆไว้ตลอดไหมคะ
ก็ก็มีหมายเหตุค่ะจะจะไปเที่ยวเจอเศษกระดาษตามที่ต่างๆอยู่เป็นประจำ
<laughs> ที่ครูแอ๋วจะเขียนไว้ใช่ไหมคะจะโน้ตโน้ตไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โน้ตไว้เอ๊ะเราเขียนเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะจะจะจะมีค่ะเดี๋ยวนี้ใกล้ที่นอนก็จะต้องมีไว้ละปากกาดินสออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้กำลังให้งานคือมีมีคนส่งดีเจเจ็ดคน
ค่ะ
ผู้ชายหนุ่มๆมาให้ติวนะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังให้การบ้านเรื่องนี้ค่ะว่าให้ไปให้ไปจดบันทึกมาเพราะว่าอยากให้เขาพูดอย่างมีคอนเทนต์มีมีมีเนื้อหา
อ๋อ อื
ไม่ใช่พูดไปเรื่อยๆเพราะว่าดีเจเนี่ยมักจะกลัว
ม
dead air ใช่ไหมคะกลัวจะเงียบก็จะพูดพูดพูดแล้วก็จะลอยๆตอนนี้ค่ะก็ก็ก็ใช้เรื่องนี้เป็นให้เป็นประโยชน์
ค่ะ อื ม คือการบันทึกนี่ช่วยได้อะค่ะครู
ให้เขาจด ค่ะการสะกิดใจเจออะไรแล้วสะดุดแล้วรวบพูดให้สั้นๆไม่ใช่พูดวนไม่ใช่พูดเพื่อให้มีเสียงดังฆ่าเวลาไปเฉยๆแต่พูดเข้าประเด็นเลืยหรือมีอะไรที่อยากจะพูดอ่านอะไรให้รู้สึก
อ ม
สะดุดใจรู้สึกจับประเด็นได้แล้วจะทำให้การพูดเนี่ยมีมีน้ำหนักมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วการบันทึกถ้าเกิดว่าเริ่มต้นกับคนที่ไม่เคยบันทึกเลยอะค่ะครูหรือไม่รู้ว่าเอ๊ะจะจรดปากกาเขียนอะไรลงไปเนี่ย
ค่ะที่จริงตัวเองก็เป็นนะคะบางวันก็เอ๊ะนึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไรเพราะมีคอลัมน์ประจำที่สกุล
ค่ะ
Thai ทุกอาทิตย์แล้วก็เอ๊ะจะเขียนอะไรดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะก็ก็ที่จริงเรื่องอะไรก็ได้ก็เป็นก็ก็ ลองลองนึกดูในแต่ละวันมันมีอะไรเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆอยู่เรื่อยๆเมื่อกี้ชมว่าอาร์ตส้นสูงสวยอะไรเงี้ยนะคะก็จะสะดุด
<laughs> โอ้ใช่เดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปบันทึก
<laughs> นะคะหรือสีสันสดใสหรือถามกันถึงคุณแม่เลยเรื่องราวที่เราคุยกันเรื่องเล็กๆอะค่ะไม่ไม่ไม่ต้องคิดอะไรใหญ่คือบางทีเรานึกว่าจะต้องพูดถึงอะไรที่มันยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยแต่ที่จริงมันเป็นเป็นเรื่องเล็กๆค่ะเห็นพวงมาลัยไหว้พระก็นึกขึ้นได้เออจะวันครูแล้วเขียนเรื่องครูอะไรเงี้ยมันมันมีอะไรก็ได้ตั้งเยอะตั้งแยะค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่ว่าถ้าเราไม่มองข้าม
ค่ะค่ะละเอียด
สิ่งรอบตัวแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะก็คือละเอียดอ่อนละเมียดละไมกับชีวิตนะคะคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากบทบาทนักเขียนในวันนี้นะคะที่เราได้รับเกียรติจากครูแอ๋วออนชุมาค่ะช่วงหน้านะคะเราจะมาคุยถึงบทบาทของ
ค่ะ ค่ะ
acting coach นะคะที่ครูแอ๋วมีลูกศิษย์มากมายในหลากหลายวงการเลยไม่ใช่เฉพาะในแวดวงบันเทิงนะคะปัจจุบันนี้ครูแอ๋วทำหน้าที่เป็น life coach ให้กับผู้บริหารในองค์กรต่างๆด้วยติดตามกันต่อได้ในศิลป์สโมสรค่ะ